ผลดีครับ ความสามารถพิเศษ
พร้อมไหม เออพร้อมไหม พร้อมนะห้าเอาละนะ5 4 3 2พี่ติ๊กค่ะอยากให้พูดถึงสารคดีที่พี่ติ๊กกำลังร่วมงานกับ Thai PBS เป็นแนวไหนยังไงบ้างคะแล้วความแปลกใหม่ที่ผู้ชมจะได้รับเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับอยากจะแจ้งข่าวให้ทราบก็คือว่ารายการNavigator นะครับ เรากำลังจะกลับมานะครับ อยู่กับช่อง Thai PBS ครับ ซึ่งในคราวนี้เนี่ยครับเรามีสโลแกนพ่วงท้ายคือ Navigator Nature Club แหล่งซ่องสุมของคนรักธรรมชาตินะครับ แล้วก็ สำหรับ Navigator เนี่ยเราก็ยังคงมี character เหมือนเดิม ก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ชอบเดินทางนะครับ แล้วเขาก็ออกเดินทาง แล้วก็อยากจะเล่ามุมมองธรรมชาติให้กับทุกๆคนได้เห็นกัน ตั้งแต่บนภูเขาจนถึงใต้ท้องทะเลครับ แล้วก็สำหรับในคราวนี้นะครับ ก็อาจจะมีอะไรพิเศษเพิ่มมากขึ้น คือ จะมีทั้งในส่วนของประเทศไทยและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ รวมถึงแขกรับเชิญพิเศษด้วยครับ
พี่ติ๊กค่ะความตั้งใจสูงสุดของพี่ติ๊กในการทำสารคดีชุดนี้คืออะไร
คือความตั้งใจของการทำสารคดี เราจะเรียกว่าผมคิดว่า Navigator เนี่ยคือ Variety ดีกว่านะครับ คือ Variety แล้วก็เป็น Variety เชิง ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงอนุรักษ์ เชิงสารคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือผมว่า เราทำเพราะว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราได้ออกเดินทาง แล้วก็เราไปในมุมที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะยาก ลึกลับหน่อยนะครับ แล้วก็ยากที่คนต่างๆจะเข้าถึง แล้วก็เราอยากจะให้คนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็อยากจะให้คนเนี่ย ได้ก้าวเท้าออกมาเดินทาง ท่องเที่ยวในเรื่องของธรรมชาติ รวมถึงสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสไป หรืออาจจะไม่สามารถไปได้ในแบบนั้นเนี่ยผมว่าถ้าดู Navigator เนี่ยก็จะทำให้ Navigator เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำพาเป็นการแทนสายตาให้กับเขาได้ไปเห็นในอีกมุมมองอีกมิติหนึ่งของธรรมชาตินะครับ บนยอดเขาโลกกว้างรวมถึงใต้ท้องทะเลอะไรแบบนี้ครับ
พี่ติ๊กเชิญชวนชมจะได้รับชมเมื่อไหร่คะบอกผู้ชมหน่อยค่ะ
ตอนนี้สำหรับผัง โอเค
ภายในปีนี้โอเค
มีกระซิบมานะครับว่า Navigator เราจะได้รับชมภายในปีนี้แน่นอนนะครับครับผมก็แต่สำหรับเป็นในช่วงระยะเวลาไหนรอติดตามข่าวสารจาก Thai PBS ครับ
เอาเลย
พี่ติ๊กครับถ้าเกิดจะเที่ยวในช่วงหน้าฝนนี้มีคำแนะนำแล้วก็ระวังตัวการรักษาสุขภาพยังไงบ้างถ้าเกิดจะเดินทางเที่ยวครับ
ครับ ครับ คือช่วงหน้าฝนเนี่ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยครับป่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยสวยนะครับ แล้วก็สำหรับในการเดินทางเนี่ยก็ระวังนิดนึงเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน รวมถึงถนนหนทางลื่นนะครับรวมถึงผืนป่าบางที่เนี่ยอาจจะขับรถเข้าไปแล้วค่อนข้างจะยากผมว่าเราอาจจะต้องหาข้อมูลนิดนึงก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าเที่ยวป่าหน้าฝนน่ะสวยเพียงแต่ต้องระมัดระวังอันตรายนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขา
ขอบคุณค่ะพี่ติ๊ก
โอเค